โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ตั้งอยู่ที่บ้านยางงาม หมู่ที่ สี่ ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จัดตั้งตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีภารกิจในการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการ ในอดีตบ้านยางงามยังไม่ก่อตั้งโรงเรียน ผู้ปกครองต้องส่งบุตรหลานไปเรียนที่โรงเรียนใกล้เคียง ทำให้เด็กต้องเดินทางไปเรียนเป็นระยะทางถึง ห้า กิโลเมตร กลุ่มผู้ปกครองโดยการนำของนายจูม วาระมุนี ผู้ใหญ่บ้าน จึงทำรายงานต่อนายอำเภอสว่างแดนดิน เพื่อขอตั้งโรงเรียนขึ้นในหมู่บ้านยางงาม และให้ย้ายนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่บ้านยางงาม จำนวน หกสิบสี่ คนเข้ามาเรียน ซึ่งทางอำเภอก็อนุญาตและมีคำสั่งให้เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบแปด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สี่ โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม โดยมีนายสุนทร ประทุมพงษ์ เป็นครูคนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง พื้นที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบงใต้ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูจำนวน ห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนายวิศรุต อุดมลาภ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม วุฒิการศึกษา ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากดำรงตำแหน่งได้ศึกษาบริบทของโรงเรียน ดำเนินงานตามกรอบนโยบายและจุดเน้นของสพฐและกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน เป็นผู้บริหารสถานศึกษารุ่นใหม่ เหมาะสมทั้งด้านคุณวุฒิ วัยวุฒิ มีประสบการณ์ในการบริหารงาน สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติงานในสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี ผลการปฏิบัติงานในการประเมินสัมฤทธิผลของการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม มีผลงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ส่งผลสนับสนุนให้นักเรียนรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู การนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม วางแผนการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียน จัดทำรายงานการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สรุปรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมงาน สี่ กลุ่มบริหาร โดยการมีส่วนร่วมจัดทำแผนจากหลายภาคส่วน มีแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพสากล ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นรายบุคคล พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง คะแนนผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองสอง คะแนน เฉลี่ยรวมการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องได้คะแนน แปดสิบห้าจุดหนึ่งสอง คะแนน โดยทำคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน สอง คะแนนผลการประเมินคุณภาพของผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น สิบจุดแปดสอง คะแนน เฉลี่ยรวมด้านภาษาและด้านคำนวณได้คะแนน ห้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ คะแนน โดยทำคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ สาม ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น สามจุดสี่สอง คะแนน โดยมีวิชาภาษาไทยที่ทำคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่าเฉลี่ยรวม สามสิบเก้าจุดศูนย์สี่ คะแนน ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนจากภาคี เครือข่าย หรือภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา การบริหารงบประมาณโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม มีการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ ให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การบริหารการเงินมีความโปร่งใส ตรวจสอบการเงินทุกครั้งที่มีการรับการจ่าย และการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา ดำเนินการตามระเบียบพัสดุและตรวจสอบภายใน เป็นไปอย่างต่อเนื่อง การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรจากหลายภาคส่วน เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาสถานศึกษา เช่น อุปกรณ์กีฬา ชุดกีฬา และทุนการศึกษา จากผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดมต่อไป ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาวิชาชีพ นายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สอดคล้องกับ สี่ กลุ่มบริหาร มีการพัฒนาครู อบรมครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามประเมินผล พร้อมทั้งนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ และงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดียิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล นายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน โดยการกระจายอำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบต่างๆ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครู บุคลากร นักเรียน เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีการควบคุมกำกับยกย่องเชิดชูเกียรติครู สนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายวินัย จรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงานและป้องกันการกระทำผิดวินัย ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน นายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับชุมชน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับสถานศึกษา นำมาซึ่งความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อร่วมกันวางแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชน ร่วมงานประเพณีของชุมชน เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน และรายงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน นายวิศรุต อุดมลาภ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบการรับนักเรียนไว้อย่างชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน รายงานการรับนักเรียนในระบบ ดี เอ็ม ซี ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสพฐ มีข้อมูลนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตามเป้าหมายที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน จากการดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีการติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม นักเรียนได้เข้าเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสพฐหลากหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำที่หน้าเสาธง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรมสอนเสริมในช่วงเลิกเรียน